สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับด้วยภาษา C สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับตัวแปรชุดนะครับหรือว่า array variable เราได้มีการทำความรู้จักกับตัวแปรนะครับก็คือตัวที่เราจะใช้ในการจองพื้นที่ในหน่วยความจำสำหรับการเก็บค่าต่างๆนะครับ ตัวแปรก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ให้เราใช้งานก็คือตัวแปรที่เป็นลักษณะของชุด ก็คือสามารถที่จะจองชื่อชื่อเดียวได้ แต่สามารถที่จะใช้หน่วยความจำนะครับ ที่มากกว่า 1 ตำแหน่งได้นะครับ ก็คือตัวแปรชุดที่เรียกว่า array variable นั่นเอง โดยที่ตัวแปรชุดครับก็จะใช้ชื่อเพียงชื่อเดียวนะครับ แต่ก็จะมีตำแหน่งนะครับกำกับ เพื่อที่บอกว่าสมาชิกของตัวแปรนั้นนะครับ มีจำนวนชุดนะครับเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นตัวแปร s นะครับ เราสร้างตัวแปร s ขึ้นมาแล้วเรากำหนดให้ array นะครับมีขนาดเป็น 19 นะครับ ตัวแปร s ก็จะมีจำนวน 19 ตัวนะครับ เราสามารถที่จะพบเห็นตัวอย่างการใช้งานตัวแปรชุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีการตัวอย่างของตัวแปรชุดหรือว่าตัวแปร array นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการที่จะโหลดเอาโมเดลตัวละครต่างๆนะครับ เข้ามาภายในเกม โดยที่ในแต่ละด่านนะครับ เราก็จะมีลักษณะของโมเดลที่เป็นประเภทเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น เราอาจมีการโหลดตัวละครศัตรูจำนวน 50 ตัวนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวแปรชุดหรือว่า array นะครับจำนวน 50 ตัวนะครับ เพื่อที่จะแทนจำนวนศัตรูทั้ง 50 ตัว นะครับ การใช้งานตัวแปร array ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการโปรแกรมในการควบคุมนะครับ เนื่องจากว่าตัวแปรประเภทเดียวกันนะครับ เป็นชุดเราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมควบคุมได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ รวมทั้ง มีความสะดวกนะครับในการที่จะใช้งานหน่วยความจำอย่างมีประสิทธิภาพ คราวนี้มาดูประเภทของตัวแปร array นะครับในภาษา C ก็จะมีดังนี้นะครับ ประเภทแรกครับก็จะเป็นตัวแปร ชุด 1 มิตินะครับหรือว่า array แบบ 1 มิติ โดยที่ตัวแปรชุดของ array 1 มิติก็จะมีนะครับ subscript กำกับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวแปร array a นะครับวงเล็บ 20 ก็จะมีการสร้างตัวแปร array จำนวน 20 ตัวนะครับ โดยที่จะมี a1 a2 a3 a4 จนกระทั่งถึง a20 เป็นต้นนะครับ b วงเล็บ 100 นะครับก็คือการสร้างตัวแปรแบบ array 1 มิตินะครับ ตัวแปรก็ชื่อว่า b ก็จะมี subscript กำกับตั้งแต่ b 1 2 3 4 5 นะครับจนกระทั่งถึง b 100 name วงเล็บ 30 ครับก็จะเป็นการสร้างตัวแปร array 1 มิตินะครับที่ชื่อ name โดยมีขนาด 30 ลักษณะของตัวแปร array ก็จะไล่ตั้งแต่ name 1 2 3 4 5 นะครับจนกระทั่งถึง name 30 และอีกตัวอย่างหนึ่งครับก็คือ salary นะครับวงเล็บ 20 ก็จะเป็นการสร้างตัวแปรแบบ 1 มิตินะครับ โดยที่ตัวแปร array ของ salary ครับก็จะไล่จาก salary 1 2 3 4 5 จนกระทั่งถึง salary 20 เป็นต้น ประเภทที่2นะครับของตัวแปร array ก็จะเป็น array ที่มีลักษณะที่เป็น multi นะครับหรือว่า array ที่เป็นชุดหลายมิตินั่นเองนะครับสามารถที่จะเป็นได้ทั้ง array แบบ 2 มิติ และ array แบบ 3 มิตินะครับตัวแปรชุดก็จะมี subscript กำกับอยู่ 2 ตัวนะครับโดยมากเราก็จะสนใจหรือว่านำมาใช้งานจริงๆ แค่ตัวแปร array ที่เป็น 2 มิติ และก็ 3 มิติเท่านั้นนะครับ เรามาดูตัวแปรชุดแบบ 2 มิติกันก่อนนะครับ two dimension array ก็คือตัวแปรชุดที่มีจำนวนเลขกำกับเพียง 2 ตัว ยกตัวอย่างเช่น ตัวแปร array a 2 4 นะครับ b 3 4 m 5 30 เป็นต้น หรือลักษณะของตัวแปรชุด array 3 มิติครับก็คือตัวแปรที่มีตัวเลขกำกับนะครับ3ตัวยกตัวอย่างเช่น a วงเล็บ2นะครับ3 4 b 3 4 5 เป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่ารูปแบบการใช้งาน array เมื่อทำการเขียนโปรแกรมแล้วจะมีลักษณะหน้าตายังไงนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจในเรื่องของ array มากยิ่งขึ้นครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเกริ่นนำนะครับ ตัวแปร array นะครับซึ่งเป็นการเก็บลักษณะของตัวแปรแบบชุดนั่นเอง โดยที่ array ก็จะมีแบบ array ที่เป็น 1 มิติ แล้วก็ array ที่เป็นตัวแปรชุดหลายมิตินะครับ เราจะศึกษากันทั้ง 1 มิติ 2 มิติ และ 3 มิตินะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการเก็บค่าต่างๆ ในการเขียนโปรแกรมของภาษา C ครับ ขอบคุณครับ